ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel จบทุกดราม่า ประธาน WBC ออกโรงเคลียร์ปัญหาเอสตราด้า vs ศรีสะเกษภาค 3 หลังจากที่ฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าเป็นฝ่ายเอาชนะ ทีเคโอ คาร์ลอส กูเอดาสไปได้ในยกที่ 11 ป้องกันแชมป์ไว้ได้ครั้งที่ 2 แบบลุ้นเหนื่อย ทำให้เกิดกระแสว่าเอลกาโลจะพบกับใครไฟต์หน้าระหว่างศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลก 2 สมัย ขวัญใจชาวไทย หรือทำศึกล้มแชมป์กับช็อกโกลาติโต โรมันกอนซาเลสกำปั้นชาวนิการากัว แชมป์สมาคมมวยโลก WBA ล่าสุดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โมริซิโอ สุไลมาน ประธานใหญ่สภามวยโลก WBC ได้ออกคำสั่งถึงผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้เริ่มการเจรจาจัดศึกป้องกันแชมป์โลก ไฟต์บังคับของฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นทันที โดยได้ส่งคำสั่งถึงซานเฟอร์โปรโมชั่นต้นสังกัดของฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าและนครหลวงโปรโมชั่นต้นสังกัดของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นรวมถึงแมชรูมโปรโมชั่นโปรโมเตอร์ร่วมของนักชกทั้งคู่ให้เริ่มการเจรจาจัดไฟต์บังคับชิงแชมป์โลกซึ่งหากทุกฝ่ายไม่สามารถหาข้อสรุปได้ภายใน 1 เดือนทางสภามวยโลก WBC จะมีการจัดการประมูลการชกไฟต์บังคับนี้ในวันที่ 1 ธันวาคมที่สำนักงานใหญ่สภามวยโลกในเมืองเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโกหลังจากทราบข่าวศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเผยว่าผมดีใจสุดๆที่ได้ทราบข่าวนี้ครับผมต้องขอขอบพระคุณท่านประธานโมริซิโอ สุไลมานและกรรมการสภามวยโลก WBC ที่ได้ออกคำสั่งนี้มาตามที่ท่านสัญญาไว้ผมจะเตรียมตัวเต็มที่ให้ดีที่สุดในชีวิตไม่ทำให้ท่านและ WBC ผิดหวังแน่นอนหลังจากที่เสียแชมป์ให้เอสตราด้าไปเมื่อปีที่แล้วผมก็รอโอกาสที่จะได้แก้มือกับเอสตราด้ามาโดยตลอดตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าค่ายซ้อมแล้วครับผมตั้งใจจะต้องเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 3 และนำเข็มขัดแชมป์โลก WBC กลับมาให้แฟนๆชาวไทยให้ได้ครับการชกชิงแชมป์โลกไฟต์บังคับไฟต์นี้จะเป็นการพบกันครั้งที่ 3 ของนักมวยทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่ได้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละครั้งโดยไฟต์แรกเป็นทางศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นชนะคะแนนอย่างสูสีป้องกันแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทสำเร็จในปี 2561 ก่อนที่ฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาจะแก้มือชนะคะแนนอย่างสูสีในปีต่อมาได้ครองแชมป์จนถึงปัจจุบันโดยการชกไฟต์ที่ 3 นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในต้นปี 2564 ในประเทศสหรัฐอเมริกา